อืม มาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมจีนแกงไตปลาง่ายๆแค่ห้านาที
ไตปลา
แห้งจากครัวไทยและไทยทูยู
เนื้อปลาตอนใหญ่ๆจ้าพี่น้องเติมน้ำแล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่ผักที่เฮาชอบเนาะจ้าใส่ลงไปบ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มเนาะจ้าพี่น้องแซ่บแล้วไปแซ่บๆนำกันจ้า
ไปจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านมื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนไตปลาแห้งเนาะจ้าพี่น้องจากครัวไทยไทยไทยทูยูเนาะจ้า นี่กุ้งเห็ดไปเรียบร้อยจ้าพี่น้องแล้วก็มีอันนี้พร้อมอันนี้ก็มาจากครัวไทยๆคือกันจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆห้านาทีเนาะจ้า อันนี้เป็นน้ำพริกแคบหมูเนาะจ้าพี่น้องตอนใหญ่ๆ อืม กรอบมาก ผักเฮาก็หลากหลายจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน ทำง่ายๆไม่ต้องปรุงเพิ่มจ้ะพี่น้องมันเป็นแบบว่าสำเร็จรูปนะจ๊ะ อืม แซ่บ อืม เส้นยาวดีค่ะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตมาไว้ฝั่งนี้นะจ๊ะพี่น้อง อืม เส้นยาวค่ะ ใส่มะอึพร้อมจ้ะพี่น้อง เบิ่งตอนปลา มีแต่ตอนใหญ่ๆ ขออนุญาตเอาลงก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเปื้อนเนาะ อืมแซ่บมาก ตอนใหญ่กรอบ มีอันนี้พร้อมจ้ะพี่น้องเรียกมะม่วงหิมพานต์ อืม ปลาอันนี้เป็นเนื้อปลาโอนะจ๊ะพี่น้อง ตอนใหญ่แห้ง เนื้อแน่นมาก จี๊ดจ๊าดมากจ้ะพี่น้อง หรอยอย่างแรง <laughs> ภาษาใต้เนาะ อาหารใต้ก็แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องแบบจวดแห้ง อืม เนื้อปลาแซ่บแห้ง เส้นยาวเหนียวนุ่มแห้งจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็น ไตปลาคั่วสุกนะจ๊ะพี่น้องรสจัดจ้าน ของครัวไทยๆและไทยทูยูเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้ก็แม่นจ้ะพี่น้องแซ่บๆกรอบยากกับต้นไงพร้อมหอมสมุนไพร มีอันนี้พร้อมจ้ะพี่น้อง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แซ่บ อันนี้เป็นไต ไตปลาแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายห้านาทีก็กินได้เนาะจ้ะพี่น้องบ่ต้องเตรียมเครื่อง ให้ยุ่งยาก สะดวกแห้งจ้ะพี่น้อง ยามอยากกินเท่ากับมาเฮ็ดนะจ๊ะบ่ต้องตำอิหยังเพิ่มเลย เครื่องปรุงก็บ่ต้องปรุงเพิ่มนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บแล้ว แบบสำเร็จรูปเลย ตอนปลา อืม ขนมจีนก็แม่นจ้ะพี่น้อง ขนมจีนอบแห้ง เส้นยาวเหนียวนุ่มจ้ะพี่น้อง เอาไปอัน ต้มประมาณแปดถึงสิบนาทีนะจ๊ะแล้วก็มาล้าง สามสี่น้ำก็กินได้แล้วจ้ะ อืม หอมสมุนไพร นี่นะจ๊ะพี่น้องที่กุ้งเห็นมื้อนี้นะจ๊ะไตปลาแห้งนะจ๊ะพี่น้องของครัวไทยๆและไทยทูยูนะจ๊ะ อืมอันนี้ก็แม่น เส้นกระปุ่นก็แม่นจ้ะพี่น้อง ง่ายๆห้านาทีกินได้เลยจ้ะพี่น้องจบเลย แซ่บ เอาเลยเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะ อืม ไตปลาคั่วสุกเนาะจ้ะพี่น้องของครัวไทยๆและไทยทูยูเนาะจ้ะ ที่กุ้งกินอันนี้คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเป็นไตปลาแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ น้ำพริกแคบหมูนะจ๊ะกรอบๆชิ้นใหญ่ๆจ้ะพี่น้องหอมสมุนไพรแซ่บแห้ง รสก็คือครบรสเนาะจ้ะพี่น้องมีเผ็ดพร้อมแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องหอมสมุนไพรแห้งๆสำหรับใครอยากกินนะจ๊ะเดี๋ยวกุ้งสิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อเนาะจ้ะพี่น้องให้ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะจ้ะทางล่างนี้ถ้าใครอยากกินก็ไปตำกันเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายห้านาทีก็ได้กินแล้วสะดวกสบายแห้งเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ถ้าใครมักก็ฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้ะเนาะมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ